คนนะครับ หลับกันหรือยัง
ยัง เตรียมกล้องขึ้นมาให้ดีๆเดี๋ยวรับรองมีของดีออกมาแน่
เตรียมตัวชักภาพกันนะครับ
ใช
ใครที่พ่ร้อมเดี๋ยวชักภาพกันป้ายไฟยกขึ้นมาป้ายไฟป้ายไฟนะครับ ด้านนั้นดูเกาะรั้วเหมือนชุมนุมกันเลยนะครับ ประหนึ่ง
<laughs> ขาดอย่างเดียว
เหมือนอยู่ราชดำเนิน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่วันนี้เขามาดูฮั่น
พร้อมไหมพร้อมไหม
เดี๋ยวขอเช็คเสียงก่อนได้ไหม
เช็คเสียงเหรอ
เช็คเสียง
เดี๋ยวผมคุยกับทีมงานให้พี่เดี๋ยวขอเสียงด้านนี้นิดนึง
ถุยไม่ใช่เสียงนั้นเสียงแฟนคลับ
เสียงไหน เสียงแฟนคลับโอเค
เสียงแฟนคลับ
ได้เช็คเลย
ฝั่งนี้นะฮะใครที่เป็นแฟนคลับฮั่นขอเสียงให้กับฮั่นหน่อยแล้ว
แชมป์ พี่บอกได้เลย เสียงกรี๊ดฝั่งนั้นเนี่ยสู้ฝั่งนี้ของพี่ไม่ได้สักนิดเดียว
อะไรจะมาสู้ฝั่งนี้ได้อยากได้ยินเหลือเกิน
อยากได้ยิน
ครับ
กรี๊ดดังๆกระแทกหูไอ้น้องคนนี้หน่อยขอเสียงแฟนคลับให้ฝั่งนี้หน่อยเลย โอ้โห เฮ้ย น้องคิดจะไฟกับพี่อ่ะ แค่ละอ่อนด้านนี้ด้วยนะเว้ย
จะไปกับผมอ่ะมัดรวมมาเลยดีกว่า
ละ
แต่ว่าผมไม่กล้าสู้ไม่กล้าสู้ฮั่น
สองฝั่งไม่เท่าไหร่รวมกันขอเสียงแฟนคลับฮั่นหน่อยเลย ถ้าเกิดพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือเสียงกรี๊ดดังให้กับฮั่นอิสริยา เอาขอเสียงชาวระยองหน่อยเลย อยากจะขับรถต้องหักต้องขับรถยอมทุ่มเทให้รัก ยอมทุ่มเทให้มาไป ไม่มีบ่นไม่ทำเป็นเหมือนคนงอแงไม่มีแรงไม่มัวแต่นั่งทำสงสัยไม่มีเบรกใส่เกียร์เดินหน้าลุยมันเข้าไปถ้าหากต้องการที่สิ่งไหนลุยไปไม่ต้องยาว สุดๆไปเลยเสียเวลาทำไมอยู่ สุดๆไปเลยแค้นไปเลยจะเอาอยู่ สุดๆไปเลยเคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนก็ทุ่มไม่ถึงใจ ทุ่มเทเอาไว้สุดๆ หากว่าอยากรักถ้าอยากจะถูกรักมัวแต่ยังไม่อยากคงไม่ทัน หากจะอยู่กับฉันถ้าอยากอยู่กับฉัน คงต้องทุ่มเทกันทั้งใจ ไม่ต้องแรงต้องเทมาทั้งใจสุดๆไม่มีหยุดถ้าหยุดคงไม่ไปถึงไหนไม่ต้องกลัวจะมัวมาให้ค่าอยู่ได้ไง ถ้าหากมีใจอยากเก็บไว้เทไปไม่ต้องย้ำสุดๆไปเลยไปเลย เสียเวลาทำไมอยู่มา แค่ไปเลยจะเอาอยู่สุดๆไปเลยเคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนว่าทุ่มไม่ถึงใจ ทุ่มเทเอาไว้สุดๆเฮ้เฮ้เฮ้ เอาขอดูมือหน่อยเร็วเยอะมาก ตบมือพร้อมกัน ขอเสียงด้วยครับผม ให้ทางซ้ายมือหน่อยเร็ว ไม่ต้องแรงต้องเทมาถึงใจสุดๆไม่มีหยุดถ้าหยุดคงไม่ไปถึงไหนไม่ต้องกลัวจะมัวมาให้ค่าอยู่ได้ไง ถ้าหากมีใจอยากเก็บไว้แค่ไปไม่ต้องย้ำไม่ต้องย้ำไม่ต้องย้ำสุดๆไปเลยเสียเวลาทำไมอยู่วะสุดๆไปเลยแค่ไปเลยจะเอาอยู่สุดๆไปเลยเคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนก็ทุ่มไปทั้งใจ ทุ่มเทเอาไว้สุดๆ สวัสดีครับผม รอกันนานไหมจ๊ะสาวๆ อะไรนะครับ ให้เวลาทักทายกันสักหน่อยนะฮะ ผมขอแนะนำตัวหน่อยนะฮะผมก็เป็นเดอะสตาร์น้องใหม่นะฮะขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยฮะ อะไรเพิ่งผ่านมา2 ปี ปีนี้ก็เพิ่ง25เองนะฮะ ยังไม่แก่มากมายเท่าไหร่ เอาเป็นว่าวันนี้นะจะมอบความสนุกให้ทุกคนอย่างแน่นอนแต่ก่อนอื่นขอเทสก่อนขอมือหน่อยแล้ว ใครยกมือขอให้คนที่ซื้อหวยแล้วถูกนะขอให้ซื้อแล้วถูกยกมือขึ้นมา ขอเสียงหน่อยแล้ว มันต้องอย่างนี้รับรองว่าวันนี้สนุกแน่นอนฮะแต่ว่า มันจะค่อยๆไล่ระดับความสนุกไปเรื่อยๆต่อไปเป็นเพลงช้าอยากให้ทุกคนช่วยกันร้องนะฮะกับเพลงนี้ครับผม ฮะฮะไหนใครที่นี่รู้จักเพลงเจ็บไปเจ็บมาบ้าง ใครรู้จักยกมือขึ้นมา มีหลายคนนะเพราะฉะนั้นช่วยกันร้องนะฮะ อยู่กับเธอ แล้วเหนื่อยกับความเรื่อยเปื่อย กับรักที่ลังเล หนึ่งจะเอาสองแต่ก็เป็นสามใจมันช้ำจนจำเจ เจ็บจนชินมันกินในหัวใจ เลยเข้าไปกล่อนใจลงทุกที เจ็บจนใจ ล้ามาเต็มที ก็ทน เจ็บไปเจ็บมาทุกวัน ก็เลยหมดกำลังจะเสียใจ ไปกว่านี้ อยากจะมีใครก็ฉันได้เลยทันที จากที่ฉันไปกว่านี้ ไม่มีทาง ใจไม่มี ให้เธอไม่มี เอาไว้ให้รังแก เหยียบก็ไม่ช้ำยำก็ยังไหว หนักอย่างไรก็ไม่แค่ เจ็บจนชินมันกินในหัวใจ เลิกเข้าไปก่อนใจลงทุกที เจ็บจนใจ ล้า มาเต็มที เจ็บไปเจ็บมาทุกวันก็เลยหมดกำลังจะเสียใจ ไปกว่านี้ อยากจะมีใครก็เธอ ได้เลยเต็มที่จะให้ฉันช้ำไปกว่านี้ ไม่มีทาง ช่วยกันร้องนะฮะฮุกสุดท้ายแล้ว one two three เจ็บไปเจ็บมาทุกวัน ก็เลย หมดกำลังจะเสียใจ ไปกว่านี้ อยากจะมีใครก็เธอ ได้เลยเต็มที่จะให้ฉันช้ำไปกว่านี้ ไม่มีทาง ก็ยังคาใจ ข้างใน ลึกๆที่เธอลืมกัน ไม่ทันพูดคำลา จืดจางกันไป ไม่ทันพบหน้า จึงต้องมา หา เธอ Yeah. Oh yeah. มาหาเธอ รู้ดี ว่าวันนี้ต้องเจอเธอมีคนใหม่ เขาและเธออยู่เคียงข้างกายแต่ยังไงก็คงต้องมา ก็ยังค ใจ ข้างใน ลึกๆที่เธอลืมกันไม่ทันพูดคำลา จะจางกันไป ไม่ทันพบหน้า จึงต้องมา วันนี้มาหาใคร บอกกับเขาได้ไหม ว่าให้หันไปก่อน อ้อนวอนขอให้เขา เห็นใจกันบ้าง ที่ต้องการเพียงจะลามองหน้าเธออีกครั้งอย่างลำพังโดยไม่มี คนอื่น คนของเธอ คงเข้าใจ ว่าทำไมฉันจึงจงใจมา แค่เพียงไม่นาน คงไม่ว่า ให้เวลาได้ลาสักครั้ง ก็ยังคาใจ ข้างใน ลึกๆที่เธอลืมกันไม่ทันพูดคำลา ที่จางกันไป ไม่ทันพ้นหน้า จึงต้องมา หา เธอ บอกกับเขา ว่าให้หันไปก่อน อ้อนวอนขอให้เขา เห็นใจกันบ้าง ที่ต้องการเพียงจะลามองหน้าเธออีกครั้งอย่างลำพังโดยไม่มี คนอื่น โย โย ตรงกลาง โย บอกกับเขา ว่าให้หันไปก่อนอ้อนวอนขอให้เขา เห็นใจกันบ้าง ที่ต้องการเพียงจะลามองหน้าเธออีกครั้งอย่างลำพังโดยไม่มีคนอื่น ที่ต้องการเพียงจะลามองหน้ เธออีกครั้งอย่าลำพังโดยไม่มีคนอื่น ที่ต้องการเพียงจะลามองตาเธออีกครั้งเอ่ยคำลาคำที่มันขาดใจ Yeah. พร้อมหรือยังฮะ พร้อมหรือยังยืดเส้นยืดสายกันหน่อยดีกว่าปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง ปรบมือสามครั้ง สบายดีไหม รักใคร รักใคร เชียร์ใคร โอเคครับเอาเท่านี้ก็พอนะฮะ แต่ว่าทุกคนพร้อมแล้วแต่ผมขอดื่มน้ำสักครู่ก่อนจะเข้าเพลงต่อไปนะฮะ อากาศร้อนนะ ถ้าพร้อมแล้ว มาเจอกับเพลงนี้ดีกว่าครับ ใครๆก็บอกว่าใครสวยๆก็ช่วยได้ไหม ผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัว ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า Oh, if you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า ผมเป็นคนเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า ผมไม่มีโอกาส ก็ผมนั้นเจอมาบ่อยที่คำว่าคนแล้วก็จากไปผมนั้นโดนมาบ่อยเรื่องตกหลุมรักคนใจ เหมือนจะโดนคำสาปที่มีแต่รักที่ต้องผูกใจเหมือนจะโดนจนเจ็บแต่ยังไม่ไหวอยากมีไว้ ในวันที่คุณเดินเข้า วันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า Oh, if you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง โอ้โอ้ก็ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาและวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า Oh, if you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่งอีกฮุกหนึ่งมา ดังอีกดังอีก ก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง อากาศที่นี่ ร้อนดีนะฮะ หรือว่าเพราะผมฮอตมันเลยร้อน อันไหนนะข้อหนึ่งหรือข้อสอง ข้อสองเหรอ อะไรฮะ ผมหมายถึงคนมันฮอตไม่เกี่ยวกับการต้องถอดเสื้อถอดผ้านะฮะ มาถึงระยองขอถามหน่อยหนึ่งว่าที่นี่อะไรคือของดีฮะ ฮะ อะไรนะฮะ อะไรคือของดีของที่นี่ฮะ อะไร ใครตอบได้เดี๋ยวหอมแก้มทีหนึ่ง อย่าคิดว่าผมไม่กล้ายกมือขึ้นมา ใครครับ อะไรครับเด็กน้อยเสื้อสีส้ม ไปไหน เด็กเขารู้ทันซะแล้วว่าผมจะหลอกเด็ก ของดีของระยองผมเชื่อว่าเป็นยำยำแน่นอนครับไม่งั้นเขาไม่ให้เราได้มาเจอกันหรอกครับขอเสียงให้เขาด้วยแล้ว นะครับผมแล้วก็ จริงๆอยากให้ทุกคนลุกขึ้นนะสำหรับเพลงต่อไปแต่เอาเป็นว่าเก็บแรงไว้เพลงสุดท้ายแล้วกันก่อนจะเข้าเพลงสุดท้ายมาเจอกับเพลงนี้ก่อนครับ ที่ฉันที่ไม่เคยมา ที่ วันเวีย ที่ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัว โอ้โห จบตั้งนานจะไปรักใคร อยู่ตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก่อนหลับไป โว้โว้ เบื่อคนที่ อยากลองคบ ใจเจ้าจะบอกรักแต่ไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอจะทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you something goodbye I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออกมา ผมเชื่อว่าเพลงนี้ทุกคนร้องได้เพราะฉะนั้นท่อนต่อไปต้องช่วยผมร้อง เสียงเบาจังเลย คือคนที่แข็งแรงมาเลยแกล้งกับเธอดู เสียงดังหน่อยลูก ใจเจ้ากันบอกรักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอจะทำไมถึงยากช่วยผมร้องก่อนผมจะขึ้นเวที เสียงดังกว่านี้ รักเธอมากเกินมากไป มากมากมากมาย But don't you so ฉันตาย I hate you like ไม่อยากจะน้ำตาออกมา Oh yeah, too much, so much, very much จู่ๆฟ้าฝนเป็นใจเปิดไปช่องไหนก็เริ่มดูชัดจ้ะแรกๆก็ดูงันงันพอดูอีกวันน่ารักใช่ไหมเลิกสินางเอกเขาหลับบอลผู้กำกับอย่าเพิ่งสั่งขา action จะย้ายไปอยู่บางรักออกจากบ้านเดิมที่อยู่บางพระมาจะออกมาทั้งชีวิตถ้าไม่สุขุมวิทก็จะไปอยู่วัดจ้ะผิดหวังยังกับพระรองโตรองน้องรอไว้ใจใช่ไหมเห็นแล้วรักสีชมพูไม่ฟังคำกูว่า love you too much I love you too much ไม่รู้ว่าเธอจะทำไมถึงยาก ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so ฉันจะตาย I hate to lie ไม่อยากให้น้ำตาออกมา I hate to lie ก็แค่มีน้ำตาถึงใจ ว้า เราเดินทางมาถึงเพลงที่เท่าไหร่แล้วฮะ เพลงที่เท่าไหร่แล้ว ยังอย่ามาสองสิ เพลงที่เท่าไหร่แล้วที่รัก เพลงที่5แล้วเพราะฉะนั้นเพลงต่อไปเนี่ยใครลุกได้ขอให้ลุกขึ้นได้ไหมฮะเก้าอี้อย่ามีไว้นั่งอีกเลยลุกขึ้นมาถูกต้องครับดีแล้วลุกขึ้นมาเป็นตัวอย่างที่ดีลุกแล้วลุกเลยไม่ต้องอายฮะลุกขึ้นมาพี่เขาบอกไม่ใช่จะลุกเดินกลับบ้าน อ้าวลุกขึ้นมาได้ไหม ถ้าลุกขอให้รวยถ้าลุกขอให้มีแฟนสวยใครมีแฟนอยู่แล้วไม่ลุกขอให้แฟนมีกิ๊กนะฮะ ไม่ลุกด้วยแปลว่าอยากนอกใจแฟนใช่ไหมเอาเป็นว่านอกใจแฟนมาหาผมแล้วกันกับเพลงนี้ แต่เป็นคิดอะไรทั้งนั้นเธอก็รู้อะไรที่สำคัญกว่าเธอเพลงสุดท้ายดังขึ้นมาแล้วฉันไม่รู้วันพรุ่งนี้เธอต้องพบกับใครที่เขารอเธอแต่ตอนที่ฉันคงไม่รอละเพราะเธอคือสิ่งที่สวยงามที่ตรงนี้ฉันหาจะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่ถึงฉันอาจจะ ก็ยังไม่รู้ แต่จะถามเธอ อยากได้กี่ครั้งนะฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ไม่ได้ขออะไรทั้งนั้นฉันแค่ขอให้เธอได้พูดคุยก่อน Just wanna be with you all night ไม่ได้ในคืนที่สองฉันก็พร้อมจะทำคืนนี้ของเราเพลงสำคัญ เพราะเธอคือสิ่งที่สวยงามที่ตรงนี้ฉันหา จะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะ ขอเสียงหน่อยลูก เสียงมาเสียงมาเสียงมา พ่อแม่พี่น้องครับที่อยู่ที่นี่นะฮะและที่เดินไปเดินมาขอให้ทุกคนหยุดเวลาไว้และหันมามองบนเวทีนี้นะฮะ จดจำภาพนี้ไว้มันจะไม่เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับ บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งยกสองมือขึ้นมา เยี่ยมมากปรบมือพร้อมกัน ตบมือไว้